J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ วิชากระบวนการคิดนะคะ คุณครูเมย์นะคะจะมา วันนี้นะคะคุณครูมีการละเล่นแบบไทยนะคะมาสอนเด็กๆด้วยนะคะ นั่นก็คือการละเล่นมอญซ่อนผ้านะคะ การเล่นมอญซ่อนผ้านะคะ เป็นการเล่นที่ง่าย ไม่มีกฎกติกามากมาย มักเป็นการละเล่นของหนุ่มสาว โดยมักจะซ่อนเป็นคู่คู่ เป็นการจองตัวผู้ซ่อนนะคะ นิยมเล่นในเทศกาลต่างๆนะคะ โดยเฉพาะเทศกาลตรุษสงกรานต์ การเล่นมอญซ่อนผ้านะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ ก็คือผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าขาวม้านะคะ หนึ่งผืน แล้วก็ผู้เล่นนะคะอย่างต่ำ หกถึงแปด คนนะคะ แล้วอาสาสมัครหนึ่งคนนะคะ เพื่อเป็นผู้ซ่อนผ้าหรือมอญซ่อนผ้านั่นเองค่ะ เด็กๆขาต่อมานะคะ ประโยชน์ของการเล่นเกมพื้นบ้าน หรือว่ามอญซ่อนผ้านะคะ การเล่นมอญซ่อนผ้านะคะ มีประโยชน์สำหรับพัฒนาการลูกน้อยนะคะ ในหลายๆด้านเลย หนึ่ง ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ สอง สามารถฝึกทักษะความคล่องแคล่ว สาม เป็นการฝึกทักษะการสังเกต และ สี่ เป็นการฝึกไหวพริบที่ดีนั่นเองค่ะ อ่ะเด็กๆคะหลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้ และเด็กๆได้ทราบนะคะวิธีการเล่นมอญซ่อนผ้าไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้การเล่นเด็กไทยไปแล้วนะคะ ก็คือการเล่นมอญซ่อนผ้านะคะ ต่อมานะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดเราเล่มนี้นะ สีม่วงๆที่มีชื่อว่าการละเล่นไทยนะคะ เราเปิดไปหน้านี้เลยค่ะเด็กๆ นี่ค่ะ หน้าที่สิบหกนะคะ การละเล่นมอญซ่อนผ้านะคะ เห็นไหมคะ การเล่นมอญซ่อนผ้านะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าเล่นยังไง นี่นะคะ แบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ วงกลมภาพเด็กที่เดินรอบวง อ่ะ การละเล่นมอญซ่อนผ้านี้นะคะ ก็คือการที่มีเด็กหนึ่งคนนะคะ เดิน แล้วมือของเขาเนี่ยถือผ้าเช็ดหน้าอยู่ เห็นไหมคะ ไว้ด้านหลัง แล้วก็จะเดินวนวนกลมนะคะ วนเลยของคนที่นั่งอยู่ ดูซิว่าเด็กคนไหน ยืน หรือว่าเดินรอบวงคะ เด็กคนไหนเอ่ย ไอเด็กชี้สิคะ เด็กคนไหนที่กำลังยืน เดินรอบวงคนไหนคะ อ่า เก่งมากค่ะ คนนี้นี่เอง เมื่อเรารู้แล้วนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆวงภาพ เด็กที่เดินรอบวง เราก็วงกลมนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เราไปทำหน้าต่อไปกันค่ะ อ๋อ เห็นไหมคะ หน้านี้จะเป็น ผ้าขาวๆเลยนะคะ ไม่มีลวดลายอะไรเลย เขาบอกว่านำเศษผ้า มาติดบนผ้าให้สวยงาม อ่ะ คุณครูเมย์ก็ได้เตรียมเศษผ้ามาแล้วนะคะ ที่คุณครูเมย์เนี่ยไม่ได้ใช้นะคะ นี่ เหลือใช้เลยเห็นไหมเด็กๆคะ เด็กๆมีที่บ้านนะคะ เด็กๆก็สามารถนำมา ตกแต่ง ผ้าของเรานะคะ ให้สวยงามเลย จะเป็นผ้าแบบไหนก็ได้นะคะ เด็กๆค่ะ คุณครูเมย์นะคะ เลือกผ้าแบบนี้มาแล้วคุณเมย์ก็ตัดให้เป็น ชิ้นๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้กาวด้วยนะคะเด็กๆค่ะ เพื่อติดลงบนผ้าผืนนี้ให้สวยงามนะคะ คุณครูเมย์จะค่อยๆเอามือจิ้มกาวก่อน อ่าเมื่อเรามีกาวแล้วนะคะ เราก็ทาเลยค่ะ บนผืน จากนั้นนะคะ เราก็ใช้ผ้านะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ตกแต่งให้สวยงาม นี่ค่ะเด็กๆค่ะคุณครูเบนก็ติดเสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่ะนี่เป็นไงสวยไหมคะ อ่ะเด็กๆค่ะแบบฝึกหัดหน้าต่อไปค่ะเห็นไหมอ่ะเราเรียนรู้การเล่นของเด็กไทยกันไปแล้วนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรคะใครทราบบ้างมันคืออะไรเอ่ย กาอะไรคะกาอะไร เอามันคือกาฟักไข่นะคะ ต่อมาอันนี้คืออะไรนะเราเพิ่งเรียนกันเลยเมื่อกี้มันคืออะไรคะเด็กๆคะ มอนอะไรคะ อ่ามันคือมอญซ่อนผ้านั่นเองนะคะนี่เห็นไหม กิจกรรมนี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆขีดทับภาพการละเล่นมอญซ่อนผ้าอ่ะเด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาค่ะ อ่ะเด็กๆคิดว่าเป็นการละเล่นอันไหนคะมอญซ่อนผ้าภาพด้านบนหรือว่าภาพด้านล่างคะ ภาพด้านบนคือการละเล่นอะไรเอ่ยใครทราบบ้าง อ่าถูกต้องค่ะมันคือการละเล่นกาฟักไข่นะคะเด็กๆค่ะ แล้วอันนี้นะคะคือ การละเล่นอะไรเอ่ย อ่ามันคือมอญซ่อนผ้านั่นเองนะคะ นั่นก็คือการละเล่นนี่ค่ะเขาบอกว่าให้ขีดทับภาพการละเล่นมอญซ่อนผ้าเมื่อเราทราบแล้วนะคะ เราก็เอาดินสอนะคะขีดทับแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะ นี่ค่ะได้แล้ว และหน้าต่อไปค่ะ อ่าเขาบอกว่าให้เด็กๆนำภาพเด็กมาติดในช่องสี่เหลี่ยมให้สมบูรณ์แต่เอ๊ะเราจะเอาภาพมาจากไหนนะ นี่เลยค่ะเราเปิดไปหน้าถัดไปเลยค่ะ นี่นะคะเห็นไหม ให้ผู้ปกครองนะคะคุณพ่อคุณแม่ตัดออกมาให้เด็กๆนะ ถ้าเด็กๆตัดเองเดี๋ยวกรรไกรจะ บาดนิ้วนะคะหรือว่าเลือดไหลเลยคุณครูเมย์ตัดออก แล้วก็ตัด ออกให้เรียบร้อย อ่านี่นะคะ เมื่อเราได้มาแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเราต้องติดในภาพไหนอ่าดูภาพที่เหมือนกันนะคะ เริ่มจากอ่าเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะที่ใส่เสื้อสีชมพูมัดผม เราต้องติดภาพไหนคะเด็กๆคะ ภาพนี้ภาพนี้ภาพนี้ภาพไหนเอ่ย อ่าถูกต้องนะคะ เราต้องติดภาพนี้นะคะ ติดลงไปแบบนี้เลยค่ะนี่ เรา ทากาวนะคะ คุณครูเมย์ เปิดกาวแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ เราก็ทา กาวตรงช่องนี้นะคะ ทาเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ติดลงไปเนี่ยค่ะ ให้ตรงกันนะนี่ อ่าเราก็จะได้ภาพที่สมบูรณ์แบบนี้แล้ว ต่อมาผู้ชายคนนี้นั่งหันหลังค่ะ ต้องใช้ภาพไหนเอ่ย ระหว่างสองภาพนี้ภาพไหนคะ อ่าภาพนี้นะคะ เก่งมาก ทากาวเลยค่ะ นี่ค่ะ ทาก็ติดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ค่ะหลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดกันไปแล้วเรามาดูกันนะคะว่ามีแบบฝึกหัดหน้าไหนบ้างที่เราต้องทำ มีหน้าที่สิบหกหน้านี้นะคะ หน้าที่สิบเจ็ดหน้านี้ หน้าที่สิบแปด หน้าที่สิบเก้า นี้นะคะที่พวกเราเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยก็คือ ทำภาพให้สมบูรณ์นะคะอันนี้คือการละเล่นอะไรคะเด็กๆคะ อ่ะอันนี้คือการละเล่นมอญซ่อนผ้านั่นเองนะคะเด็กๆทำแบบฝึกหัดทุกหน้าเลยนะคะทำให้ครบทุกหน้าเลย เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายรูปส่งการบ้านให้คุณครูเมย์ด้วยนะคะเด็กๆค่ะ อยู่ที่บ้านก็ตั้งใจเรียนตั้งใจทำด้วยนะคะเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมทำมาส่งคุณครูเมย์ด้วยนะ